หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทีมสโมสรฟุตบอลกรุงธนบุรีเป็นมาอย่างไง
ครับ
จริงๆนะถ้าใครอยู่
เหมือนกับอาชีพ แต่เราทำกันแบบ ให้มือสมัครเล่นแข่ง เด็กก็น่าจะสนุกกับการแข่งขันแบบนี้ได้นะครับ
เอาละครับ ขอเปิดการแข่งขันกรุงธนบุรี ยูธลีก 2012 อย่างเป็นทางการนะครับก็นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ร่วมกันถ่ายรูปบนเวที สำหรับสื่อมวลชนนะฮะเดี๋ยวเราเปิดให้สัมภาษณ์นะฮะคุณ